เกมลองให้พาทุกคนมาลองดูสิ่งนี้นะครับ การ์ดติดตามได้ เอาไปเสียบกระเป๋าสตางค์ติดพวงกุญแจ หรือว่าสอดในกระเป๋าเดินทาง หาไม่เจอก็ส่งเสียงเรียก หรือว่าบอกตำแหน่งบนแผนที่ได้เลยนะครับ โดยการ์ดบอกตำแหน่งชิ้นนี้เนี่ยใช้งานได้เหมือน AirTag ของ Apple หรือว่า Galaxy Smart Tag ของ Samsung เลยนะครับ โดยเรียกดูตำแหน่งผ่านแอป Find My บน iPhone ได้เลย สามารถระบุตำแหน่งสิ่งของต่างๆ ได้แบบแม่นยำ มาดูกันว่าการ์ดนี้เนี่ยมันจะบอกทิศทางได้แม่นยำขนาดไหนนะครับ ซึ่งเราจะให้คนเนี่ยเอาการ์ดนี้ไปซ่อนแล้วเราไปเดินตามหากันดูนะ ซึ่งตัว tracker เนี่ยมันจะสามารถระบุตำแหน่งขึ้นมาบนแผนที่ใน iPhone แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งนำทางไปหาของที่เราใส่การ์ดเอาไว้ได้ทันทีแบบนี้ พอถึงที่หมายเนี่ยแล้วถ้าเกิดยังหาไม่เจอเราก็สั่งให้มันเปิดเสียงไซเรนเรียกหาอีกทีก็ได้นะครับ โดยเสียงไซเรนอันนี้เนี่ยมันก็ดังดีอยู่ในระดับหนึ่งนะ ตามสเปคคือ 80-100 เดซิเบลกันไปเลยนะครับ
มันก็มีเสียงแต่ว่าแบบคือถ้า100เดซิเบลจริงมันต้องหนวกหูแล้วอะ
ก็เรียกว่าเหมาะกับการเอาไปยัดในกระเป๋าตังค์กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเป้ เก็บคอมโน้ตบุ๊กอะไรมาเนี้ยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเล่มพาสปอร์ตก็ตามที อันนี้ก็มักจะมีช่องให้เสียบการ์ดแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็รวมถึงพวกเอกสารสำคัญต่างๆ อะไรที่แบบมักจะห้ามหาย แต่ก็เราก็มักจะทำหายไปทุกทีใช่ไหมครับ เนี่ยแหละก็จับเอาตัวนี้เนี่ยไปใส่ไปเสียบเอาไว้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยจริงๆ หลายๆคนเนี่ยก็ชอบตั้งแต่เจ้าตัว AirTag มันออกมาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางนะครับ เวลาเครื่องลงแล้วเนี่ยอยากจะเช็คว่ากระเป๋ามาหรือยัง หรือว่าเถอะว่ากระเป๋ามันหายไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ย อันนี้มันก็สามารถที่จะบอกตำแหน่งได้ต่างหากนะครับ หรืออีกแบบนึงเนี่ยอันนี้ก็เอาตัว AirTag เนี่ยไปติดห้อยคอที่ตัวป้ายชื่อน้องหมาน้องแมวไปเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หนีเที่ยวยังไงเนี่ยก็จะได้ตามตัวเจอนะครับ แต่ถ้าจะติดน้องหมาน้องแมวเนี่ยคือถ้าเป็นรูปแบบการเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่เนาะเอาเป็นตัวที่เล็กลงมา เป็นแบบนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ เล็กๆ จิ๋วๆ ใส่เอาไว้ก็จะไม่หนักคอน้องหมาน้องแมวมาก ซึ่งเจ้าตัวเล็กตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวการ์ดเลยนะครับ แล้วเรื่องราคาเนี่ยก็ถูกกันแบบหารครึ่งอีกด้วยนะครับ ซึ่งน้ำหนักของมันแต่ละอันเนี่ยพอไปชั่งเทียบกับ AirTag แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันอย่างมีนัยยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะติดกระเป๋าติดตัวอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นภาระแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งการ์ดตัวจิ๋วตัวนี้ตอนที่เขามาส่งครั้งแรกเนี่ยก็แอบแบบตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูที่หน้าเว็บเนี่ยมันจะเห็นแล้วคือเหมือนกับใครว่า เขาถ่ายมาแบบขนาดใหญ่มาก ซึ่งตอนแรกนึกว่ามันจะมีขนาดที่เป็นขนาดเดียวกันกับเจ้าตัวการ์ดเลยอะแต่พอมาจริงเอ้า มันมีขนาดอยู่แค่ประมาณ1ใน3อะไรประมาณ1ใน3ของการ์ดเองอะอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูหน้าเว็บมาแล้วแบบรู้สึกอย่างผมเนี่ยอันนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนแล้วกันว่าของมันจิ๋วแค่นี้เอง ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทั้งตัวการ์ดทั้งตัว tag ตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้เหมือนกับ AirTag ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ โดยนี้เราลองมาให้แล้วเนี่ยก็คือจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆซะทีเดียวนะ เพราะว่าอย่างที่เราลองให้ดูไปเมื่อตะกี้นะครับว่าตัวการ์ดเนี่ยมันสามารถระบุตำแหน่งได้ก็จริง แต่ว่ามันจะไม่ละเอียดเท่าตัว AirTag นะครับ โดยจากตำแหน่งที่มันนำทางไปถึงเนี่ยอันนี้ยังต้องเดินเดาต่ออีกเนี่ย 50-100 เมตรอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเสียงที่ว่าเนี่ยอันนี้มันดัง 80-100 เดซิเบลอยู่ก็จริง แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบ้านคนอื่น หรือว่าอยู่ในกระเป๋าเนี่ย อันนี้โอกาสที่เสียงทะลุออกมามันก็ยากอยู่ เพราะว่าเอาจริงเสียง 80 เดซิเบลเนี่ยมันก็พอๆกับเราไปเดินอยู่ในริมถนนเท่านั้นเองอะเนาะ
คนยืนก็ไม่ได้ยิน และจริงๆเสียงบนถนนยังจะดังกว่าอีกต่างหาก พอหยุดปั๊บ เสียงบนถนนก็ดังไม่แตกต่างกันอะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น AirTag เนี่ยจะมีข้อดีกว่าอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากการนำทางเนี่ยเป็นการค้นหาภายในระยะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันจับกับมือถือเราได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกทิศทางได้เลยนะครับว่าตัวของ AirTag เนี่ยมันอยู่ทางไหน แล้วยังบอกได้ต่างหากว่าห่างไปอีกระยะกี่เมตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราหาง่ายขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยคือ AirTag มันก็จะไม่ได้ดังอะไรนะครับ เอาจริงพอๆกับตัว card หรือว่าเบากว่าซะอีก อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ
นี่เอง ทาดา
แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันก็จะมีความหนาแล้วก็แข็งแรงในระดับหนึ่ง เอาจริงแอบรู้สึกว่ามันหนาเกินไปซะด้วยซ้ำไปนะครับผมเพราะว่ามันก็จะไปเพิ่มขนาดของกระเป๋าตังค์เราใช่ไหม แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีทั้งวงจรทั้งตัวของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้อยู่ในนี้ที่เดียวอะ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นห่วงว่ามันสามารถโดนน้ำโดนอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยเขาก็มีบอกนะครับว่ามันก็สามารถกันน้ำกันฝุ่นที่ IP67 เลยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยที่ตัวการ์ดเขาบอกว่ามันสามารถทำได้เนี่ยคือมันสามารถใช้แตะเป็น NFC นะครับแล้วก็ใช้แทนพวกนามบัตรใช้แทนเป็นพวกคีย์การ์ดอะไรมานั้นได้ โดยตามที่เขาโฆษณาไว้เนี่ยก็คือบอกว่าเนี่ยเผื่อใครที่เจอของที่เราทำหายในที่นี้เนี่ย ก็เขาจะได้มีวิธีในการติดต่อเราได้นั่นเองนะครับ คือมองแบบโลกสวยๆมากๆ แต่ว่าแตะยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมยังงงๆอยู่ว่ามันจะสามารถเขียนข้อมูลใส่พวกนามบัตรพวกนี้เนี่ยเข้าไปในนี้ได้ยังไงเหมือนกัน ก็น่าจะใช้ไม่ได้จริงแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากมีฟีเจอร์นี้เพิ่มเนี่ย อันนี้ก็แนะนำว่าเอาสติกเกอร์ NFC อันนี้นะครับไปติดแทน โดยถ้าเกิดว่ามันโดนเอาไปแตะกับตัวโทรศัพท์ อันนี้ก็สามารถที่จะเขียนหรือว่าอ่านข้อมูลจากตัวบัตรได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวเพิ่มเติมก็บอกมาละกัน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคือมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ เป็นไงครับผมตัวนี้ก็เรียกว่าน่าจะดีงามสุดๆสำหรับคนขี้ลืมทั้งหลายทั้งแหล่น่าพกเอาไปติดกระเป๋ากันใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกไว้นิดนึงว่าราคามันก็แอบแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยจะราคาประมาณ700กว่าบาทแต่ว่าไอ้เจ้าตัวจิ๋วลงมาหน่อยอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าราคามันหารครึ่งก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทเท่านั้น และทั้งคู่เนี่ยยังไงก็ยังถือว่าราคาถูกกว่าตัว AirTag เนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่า AirTag เนี่ยราคามันพันนิดๆกันไปเลยนั่นเอง และอย่างที่ผมว่าก็น่าจะเป็นข้อดีกว่าตัว AirTag เนี่ยก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์ที่มันทำออกมาเป็นรูปแบบของการ์ดแบบนี้แหละ อันนี้คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันสามารถพกพาสอดเสียบอะไรพวกนี้เนี่ยไปได้ สะดวกกว่าตัว AirTag นิดหนึ่ง ส่วนข้อจำกัดที่ควรรู้ของเจ้าตัวtracker card ตัวนี้นะครับก็คือ มันใช้กับ Android ไม่ได้ คืออย่างที่บอกกันนะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถตามหาได้ด้วยแอป Find My ใช่ไหมครับแต่ว่าของทางฝั่ง Android เนี่ยคือมันจะยังไม่มี service แบบนี้หรือว่าจริงๆก็มีนะคือ Android เดี๋ยวนี้มันก็ทำได้แล้วแหละแต่เข้าใจว่าจะยังไม่ได้มีอุปกรณ์ที่จะไปรองรับฟังก์ชันนี้ทำออกมาขายนะครับ แล้วก็ตัวของการ์ดตัวนี้เองเนี่ยคือก็ไม่ได้ทำเผื่อว่าจะใช้งานผ่านหน้าเว็บหน้า แอปอะไรของบน Android ได้อีกต่างหากกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนใช้ Android ก็น่าจะต้องไปหาเป็นอุปกรณ์ชิ้นอื่นมาใช้แทนกันไปเลยนะครับแล้วก็อีกข้อจำกัดหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าก็ น่ารู้เอาไว้ก็คืออย่างที่มันเห็นนะครับว่ามันดูไม่มีตรงไหนที่สามารถที่จะแกะหรือว่าเปลี่ยนแบตได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเมื่อไหร่ที่แบตมันหมดขึ้นมาก็ทิ้งเท่านั้นเรื่องแบตเนี่ยเอาจริงตอนแรกก็แอบมีเสียวเหมือนกันนะว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นแผ่นการ์ดแบบนี้เนี่ยคือตามสเปคเลยเขาบอกว่าสามารถอยู่ได้ยาวนานถึง3ปีกันไปเลยนะครับโดยปัจจุบันนี้เนี่ยอันนี้เราก็ใช้งานมาร่วมๆครึ่งปีได้แล้วก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะลองดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะสามารถอยู่ได้ยาวๆถึง3ปีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า ซึ่งข้อจำกัดเนี้ยคือตัว AirTag อ่ะจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะ AirTag เขาก็ยังสามารถที่จะถอดออกมาเปลี่ยนตัวฐานกระดุมได้นั่นเอง ซึ่งถ้าว่าใครต้องการที่จะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยอันนี้ต้องมาใช้เป็นตัวจิ๋วตัวนี้แทนนะครับเพราะว่ามันก็สามารถที่จะแกะออกมาได้ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ว่าด้วยความที่มันสามารถแกะได้แบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะแลกมาด้วยความที่มันไม่น่าจะกันน้ำนะ แต่ในทางกลับกันเราก็คงไม่ได้จับมันเอาไปโยนลงน้ำเล่นอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่า เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น option หนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะไอ้เจ้าตัวจิ๋วตัวเนี้ยอ๋อแล้วก็อีกข้อจำกัดหนึ่งเนี่ยคืออันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของการ์ดจิ๋วการ์ดใหญ่นะครับผมหรือว่าจะเป็น AirTag ก็ตามทีเนี่ย มันจะสามารถระบุตำแหน่งได้ต่อเมื่อในบริเวณรอบๆนั้นเนี่ยมีอุปกรณ์ Apple iOS ต่างๆพวกนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆในระยะ 60 เมตรนะครับเพราะว่ามันจะทำการเชื่อมต่อหาตำแหน่งตรงนี้เนี่ยผ่านตัวของ Bluetooth นั่นเองแล้วก็จะใช้เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆตรงนั้นน่ะเป็นตัวส่งบอกตำแหน่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของทาง Apple เขาอีกทีหนึ่งนะครับ กล่าวคือถ้าเกิดว่าในบริเวณนั้นน่ะมันไม่มีอุปกรณ์ของ Apple หรือพวกนี้อยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็จะไม่สามารถหาตำแหน่งได้นะครับแต่ก็เชื่อไหมว่าตั้งแต่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น AirTag ก็ตามทีหรือว่าการ์ดตัวนี้ก็ตามทีเนี่ย คือก็ยังตามหาของเจออยู่เสมอ ก็เรียกว่าบนโลกนี้มีอุปกรณ์ Apple ใช้กันอย่างแพร่หลายจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับน่าสนใจไหมแล้วก็อยากให้เราลองอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมแล้วก็ไม่อยากที่จะพลาดของเจ๋งๆที่เราจะมาแนะนำอีกเนี่ยอันนี้ก็กด subscribe ให้กับ Channel ของเราเอาไว้ได้เลยนะครับ